ใครปรบมือให้ผม วันนี้ขอให้ท่านสมหวังทุกประการ วันแรกที่เครื่องบินแตะสนามบินสุวรรณภูมิ คำแรกที่พูดคือ
กะรีอยู่ไหน
เดอะบอยเปิดฉลับเฮ้ย
เปิดส้นตีนนี่ภาษาอังกฤษนี่เราเรียกว่าอะไรดีครับ
Kick with the foot.
Kick with foot กูผิดหวังมากเลยเนี่ย
แฮร์รี่แม็กควาย
โอเค
แฮร์รี่แม็กควาย
อย่าท้อๆนะเสียงท้อๆ
ใครปรบมือให้ผม วันนี้ขอให้ท่านสมหวังทุกประการ เชียร์ทีมไหนขอให้ทีมนั้นชนะ
อุ้ย
ซื้อหวยขอให้ถูก
โอ้โห
กลับบ้านไม่โดนเมียด่า
อ๋ออันนี้สำคัญสุด
ถูกต้อง
โอ้โห
ขอเสียงให้แมนซีหน่อย
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เบิร์ดไอ้เหี้ยนี่งานแมนยู
อันนี้
ลงไปเลยนี่งานแมนยู
ไม่สน
เปิดก่อนได้เปรียบ
พี่
ไอ้เดี๋ยวก่อนไอ้เดี๋ยวทำไมฝรั่งเหี้ยอะไรมันพูดภาษาไทยไอ้เหี้ย
มันอยู่ไทยนานแล้ว15 ปีที่แล้ว
วันแรกที่เครื่องบินแตะสนามบินสุวรรณภูมิ คำแรกที่พูดคือ
กะรีอยู่ไหน
นะ
มันไม่ห่วงหน้าตามันห่วงเมียมันจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
ก็วันนี้ผมว่า แมนซิตี้น่าจะดีกว่านะน่าจะชนะลูกหนึ่งแต่ว่าช่องเสมอมีพี่ช่องเสมอมีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เขาเปิดกันมาหนึ่งสโตรกเนี่ยผมว่าแมนยูน่าเชียร์นะพี่นะ
ก็ทายผล
ทายผล
แต่พี่คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนพี่จอมเนี่ยก็จะมีโชคลางของเขาอยู่เขาจะถือว่าเขาจะไม่ทายสกอร์ก่อนเกมเพราะฉะนั้นเราข้าม
ขอนิดนึงขอนิดนึง
เอางี้ข้ามไปแต่ว่าเอาแค่สีหน้าพอแสดงสีหน้าให้คนได้เห็นว่าสกอร์จะประมาณไหนเอาแค่สีหน้าพอ
อุ๊ย อยู่ที่การกระพริบตาหรือเปล่าคะตอนนี้นับอยู่นะกระพริบตาเท่าไหร่
เดี๋ยว ทำไมไปออกสายหัวซะแล้ววะเชื่อว่ายูไนเต็ดมีโอกาสจะไม่แพ้ แต่ว่าตะกี้พอเห็น line up แล้วแอบใจหวิวเลยเพราะว่าข้างหน้าซิตี้นี่โอ้โห full option มาก เหมือนถ้าเป็นผู้ชายคือข้างบนนี่กล้ามใหญ่เลยแต่ขาลีบอะซิตี้ตอนนี้พอข้างหลังก็จะโบ๋ๆหน่อย เอาละแมนยูไนเต็ดลุ้นให้ไม่แพ้ไปก่อนเขาไปเยือนล่าสุดไปเยือนมา3เกมหลังสุดแพ้รวดเลย
แพ้รวดเลยโดน13ประตู
ใช่ ใช่
ขอเสียงเด็กผีเลยครับ
เฮ้ยดังดังดัง
หน่อยแมนซิตี้สองเชียร์ให้หน่อยนะขอเสียงแมนซิตี้หน่อย1 2 3เฮ้ย โอ้ยน้อยจังวะขออีกที
ไป
1 2 3
เฮ้ย ตอนนี้ด้วยตอนนี้ด้วย ตัวนู้นด้วยแมนซิ
ไหนใครแมนซิตี้ยกมือ
ยกมือนะครับ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย โอเค แมนซิตี้มา กี่คนว่าดำนับได้
ประมาณ12คนพี่จอม
12คน
12คน
เด็กแมนซิตี้ก็เด็กน้อย
อ๋อ โอเคโอเคนอนอยู่เด็กส่วนใหญ่แมนซิตี้วัยรุ่นไง
ใช่
พี่จอมบ้านหมดแล้ว
พี่จอมมี
ฮะเซ่เซ่เซ่
น่าจะโดนเบียร์ช้างไปหลายเท้าแล้ววันนี้ดูแล้วนะ
นี่เขาฟันแท้เลยนี่แมนซิตี้
ใช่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 
อยู่กับเมียไปเล่นเบิร์นด้วย ระวังนะเมีย
ว่าอ๋ออยู่ชั้นสองเราจะตกลงมาอย่างนี้นะ
ระวังตกลงมา เด็กหงมาเปล่า ยอมรับมาเด็กหงมีไหม
มี
ใครเป็นเด็กหง
ดูยังยอมข้างใน
มีด้วยมีไหม
นี่ด้วยนี่คนนี้
ออกจากร้านได้ไหมฮะ
ผมถามพี่หน่อยว่าเชียร์ทีมอะไร แมนซิตี้เชียร์ ลิเวอร์พูลเชียร์ทีมอะไรวันนี้
แมนยูครับแมนยูเพราะอะไรเชียร์แมนยูพี่
เพราะเป็นเพื่อนรักกันครับ
เพื่อนรักกัน นะฮะ
ก่อนลงสนามเขามีประโยคเด็ดนะพี่จอม
ว่า
Stay humble เหรอ
แปลว่า
เฮ้ยถ่อมตัวหน่อยพวกมึง ถ่อมตัวหน่อย
วันนี้สบายใจอย่างหนึ่ง
อะไร
ไม่มีมาคัสแรชฟอร์ด
แล้วก็ไม่มี
ดูเซลซี่
ไม่มีการ์นาโชเลยพี่จอม
การ์นาโชคนหนึ่ง วันนี้ถ้าแมนซิตี้ชนะจากแซงฟอเรสต์ขึ้นไปกลับขึ้นไปอันดับ 4 ส่วนแมนยูนะฮะตอนนี้อยู่อันดับ 13 ชนะมันก็จะขึ้นไปหน่อยนึง ถ้าไม่ชนะมันก็อยู่ที่เดิม
เดี๋ยวมาที่นูเนสให้มาถึงกวาโลหลังสุดไปที่แอนเดอร์สัน
มัสลาวีเล่นขวาดำ
ฮะดาโลเล่นซ้าย อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเริ่มเกมมาซิตี้ก็ ขึ้นเกมตามสไตล์พวกเขานะในบ้านนี่ถือว่า โดดเด่น
นูเนสเล่นข้างในนะ
อ่ะตอนนั้น แปลว่าเบร์นาโดก็ไปอยู่ทางกว้างนะทางขวานะ194 นัดก่อนหน้านี้เนี่ยยูไนเต็ดชนะ 71 ซิตี้ชนะ 69 แล้วก็เสมอไป 54 นัด
รู้ได้ไงดาว
ดูวิกิพีเดียเมื่อกี้ เรียบร้อยเปิดโค้งไปเสาสองแล้วเป้าโอ้โหลิซานโด
มุมฮะ
ตกใจนะ
เป็นตำแหน่งดีครับ
ผมบอกไว้นะฤดูกาลนี้แมนยูเสียประตูจากลูกเตะมุมในพรีเมียร์ ลีก 7 ประตูนะครับ7 ประตูคิดเป็น 38% จากการเสียประตูครับ
โอ้โหโหดมากโอ้พี่จอมนี่ข้อมูลเป๊ะมากพี่
กูก็อ่านมาเหมือนกันแหละ
จ่ายเข้ากลางฮาลันเจอกระแทกเสียว่าไปฮะมัสราวีกลับไปที่เดลิก อ้าวสวยเลยแล้วซ้ายไปดาโล
ดาโล
ดาโล
ไปลุน
ดา
ดาโล ดาโล ยอดโอ้โห
ผ่านมา 5 นาทีพี่จอมมีอะไรจะบอกไหมพี่
ก็เราเห็นตรงแล้วนะฮะแมนยูเน้นรับครับ คือเวลาลงเล่นเกมรับเนี่ยหลัง 5 เลย
ใช่
นะหลัง 5 เลยแล้วก็รอโต้อย่างเดียว 3-0 นะตามสูตรทีมรอง นี้
โอ้โห
ได้ทิ้งตัว
ฟาวจังหวะนี้นะ จิ้มใส่ข้อเท้าวาดิโอ
จริงๆถ้าเป็นผมผมให้ใบแดงเลย
เฮ้ย ใจเย็น
ดีแล้วไม่เป็นมึงอ่ะ
เล่นเร็วให้ดำ
เรียบร้อยให้ช่องนี้สวยโฟเดนคล้องหนีมาเป็นโดกู วันนี้เกมของซิตี้เอียงซ้ายพี่จอม
เอียงซ้ายชัดเจน
ใช่ครับผมเรียบร้อยให้ช่องนี้สวยมากโฟเดนเปิดมาอุ้ยแล้วมงสกัด
แม็กควายครับบอกได้
บอลชุ่มนะคาร์วอลเกอร์ โอ้ stat การครองบอลนะยูไนเต็ด 39% ซิตี้ 61 ก็เกือบเท่าตัวนะ
เป็นปกติของการเจอกันคู่นี้
จริงๆถ้าเจาะซ้ายจะดีนะพี่จอมเพราะดาโลมันชอบหลุดตำแหน่ง
แสดงว่าเขากลัวดาโล่เว้ย คือผมมองว่าแมนยูเวลาได้โอกาสต้องเล่นเร็ว
ใช่
นะพอไปเล่นช้าแมนซิตี้ก็ลงไปถอยลงไปแล้ว มันหาทางเจาะยาก
แล้วตอนนี้ซ้ายโล่งเลยครับเดบรอย มีพื้นที่อันตรายนะแบบนี้ เดบรอยเรียกนูเนสมาแล้วให้โดกูโล่งเลย โดกูจี้หามุสรีกลับมาที่เดบรอย ไปครับความเร็วมีแล้วเปิดหักมาโอ้โหเลย บอลอยู่ที่โฟเดนโอ้ยเกือบไป
ไม่ฟาวนะไม่ฟาว
เอามาไปขวามาบังมัด บังมัดกับบังมัดให้ไปฮอยลุนโอ้โหบอลแรกเสียเปรียบทันที ที่เดบรอยจะให้โฟเดนข้ามหลอกฮาลันเพิ่งได้บอลแล้วโฟเดนอันตรายโฟเดนยิงฉลับเตะมุม
เริ่มมั่นใจตัวเองแล้ว
เริ่มมาเรื่อยๆ
ไอ้ตัวเนี้ยอย่าให้มันได้บอลบ่อยโฟเดนเนี่ย พอมันได้บ่อยๆมันคุ้นชินกับจังหวะมันจะน่ากลัว
ในพื้นที่ตรงนี้อันตรายมาก
อ่ะ ลิซานโดร ไปที่ดาโล เดี๋ยวดาโลกลับมาที่ ฮาร์รี่ มักวาย มาทางขวา
ขออีกทีชื่ออะไรนะ
ฮาร์รี่ มักวาย คุณมัสราวี
ไอ้ดาวนี่แม่ง
แก้ง่วงหน่อยพี่จอม
เสียงมันได้ว่ะ
ไหนพี่จอมผมขอฟังชื่อเดอะบรอย
เฮ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้าไม่ล้ำด้วยเนี่ย
โอ้โห อะไรเนี่ย ขอให้ล้ำขอให้ล้ำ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 เข้าไม่ได้
พ่อยังชั่ว
ดูโฟเดนรู้
โอเคถ้าล้ำจะได้ไม่เสียดายมากพี่จอมโอ้แล้วพื้นที่ตรงนั้นโฟเดน เปลี่ยนไปทางขวาที่แบร์นาโด มีเดบรอยอ้อมไปมาโดตัดเข้าในตัดเข้าในโอ้โหเยี่ยมมาก
บรู
โน่นี่อ่านเพื่อนร่วมทีมชาติขาดเลยนะ
ทำได้ดีมาก
โดกูโดยกับมัสราวี
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย สอนหน่อย
อย่าฟาวอย่าฟาว
เออ
ถึงตัว
ไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไปลุไป
ไปอย่าหยุดอย่าหยุดไปอย่าหยุด
ลูกกากา
อย่าหยุดอีเหี้ยอย่าหยุด
มันหยุดแล้วจัง
โอ้
มาอูกาเต้ยิงไอ้หู หามัด ดวลกับนูเนสคู่นี้ดวลยังค่อยมันหน่อย อ้อมหลังไปให้ตรงกลางสูง
โอ้โห
ไปมองช้าแล้วมาโอ้โห ยิงไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ อ่ะตอนนี้บอล2ยูไนเต็ดเริ่มจะเก็บมาได้บ้างนะ เดลิก ของซ้ายสุดเลยข้ามไปที่ ไม่ถึงนะตกตรงนี้แต่ว่าเป็น บูโน่เอ้าระวัง
ว้าว
บู
ใบเหลืองด้วย ใบเหลืองด้วยนะฮะลูกนี้ โอ้จาน
อ่ะยังหยวนอยู่นะไม่ได้เทเลอร์ยังหยวนอย่าไปเถียงล่อไปเหลืองก็บุญแล้วบูโน่ เดอะบอยเปิดชันแล้วเฮ้ย
มาแล้วนะครับขอเสียงเป็นซิตี้นะครับ
เตะมุมอีกแล้ว
ประตูขึ้นนำของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในนาทีที่ 36 ได้มาจากยอสโก วาริโอ
เตะมุมอีกแล้ว
โอ้โหเป๊ปแบบ จังหวะนี้ฮอยลุนล้มไป ได้ฟรีคิกแล้วเรียบร้อยฮอยลุนยัว ฮอยลุนยัวแล้วก็โอ้ไม่มีอะไร
ไม่น่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ยวอลเกอร์
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหัวแตะเฉยไม่มีอะไร
เจ็บ
คุณควาย
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
แป๊บนึงนะแล้วลูเบนดิอาร์สยัวเพื่ออะไรเพื่อน
เจ็บจริงเจ็บ
เบิร์นแค่นี้เจ็บเหรอ นี่จักรจี้นะ
ผมก็อายเหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยแฟนซิตี้ยังไงเลย
นั่นเลย โอ้แล้ววอลเกอร์อายุ34แล้วนะไม่น่านะลูกนี้
ไม่น่าทำแบบนี้นะ
ที่แค่ไปแตะๆอ้าวลุ้นจาก set play กันบ้างเผื่อมีทีเด็ดไว้
ขยับ
เผื่อมีทีเด็ดไว้ บรูโน่ เปิดมา แล้วโมงตกตรงนั้นแล้วอยู่ไหนเอ้าโอ้ยได้เตะมุมเว้ยเอ้า
ใจเย็นครับ
กดดันต่อเนื่อง นัดแรกที่มานี่หน้าตาผ่องใสเลยนะ นัดนี้ขอบตาเริ่มค้ำแล้วลูเบนอโมริม
หัวมันเริ่มโล้นแล้วตอนนี้ ว่าเครียด
โค้ชเหรอ
อโมริมเนี่ย
เล่นเองเลยดีกว่าจะได้เจ็บน้อยหน่อย
โกดาโลกลับมาที่ซันโดโอกาสยิงนะซิตี้6ตรงกรอบ2ได้มา1ประตูยูไนเต็ด3ไม่ตรงกรอบจ้ากระลูก กลับมาที่โฟเดนโฟเดนหลอกสวยมากแล้วไปต่อยิงแล้วโอ้ย
จานเป่าเลย
จบครึ่งเวลาแรกที่นะครับแมนซิตี้1แมนยูไนเต็ด0
ยังเหลือครึ่งหนึ่ง เด็กผีอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะเอาจริงๆเนี่ย แมนซิตี้ครองบอลบุกมากกว่าแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากประตูที่นำมาจากลูกตั้งเตะ นะครับ ยังมีโอกาสอยู่ยังตามอยู่แค่ประตูเดียว มันยังมีจังหวะจับพลัดจับผลูได้นะครับ
พี่จอมคิดว่าครึ่งหลังแมนยูต้องเล่นยังไงนะ
อะไรนะ
ครึ่งหลังแมนยูต้องเล่นยังไงที่จะ ได้ประตู
ครึ่งหลังอ่ะ ผมว่าเขายังไม่เร่งมากยังไม่เร่งมากเล่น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 ดึงไปก่อนเพราะว่ามันตามแค่ลูกเดียว นะแล้วก็ เล่นไปเรื่อยๆถ้ายังไม่ได้หาจังหวะไม่ได้โอกาสยังไม่มาเนี่ย ยังไม่จำเป็นต้องรีบบุกอ่ะนะเพราะรีบบุกเนี่ยมันมีโอกาสโดนเพิ่มสูงถ้าโดนเพิ่มสูงนี่จบเลย นะครับอ่ะ ถั่วกันก่อน
อ่ะก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะยูไนเต็ดเปลี่ยนไป1โควต้าคือ เมสันเมาท์เจ็บแล้วก็ใส่คอบบี้เมนูลงมาแทน
เมื่อกี้ดำบอกไม่มีทั้งแรชฟอร์ดทั้งการ์นาโชเลย
ใช่พี่
น่าสงสัยกัน
ก็เขาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพี่จอมว่าเขาประเมินทุกอย่างแล้วแล้วขอตัดใจเรื่องนี้ด้วยตัวเองอโมริมเขาบอกว่าเขาเลือกจากสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมในช่วงเวลานี้ อ่ะแล้วก็เป็นบอลของเดลิกเล่นกับอูกาเต้กลับไปที่โอนาน่าใช้เท้าดีเป็นไงใช้เท้าดีจริงๆพอช้ามันก็ลงมาแน่นกันเอียดเลย มาสราวีบรูโน่เปิดมานี่เลย
คือพูดง่ายๆว่าเปิดได้ส้นตีนมากแล้วไม่เคยเปิดนะ เปิดส้นตีนที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรดีครับ
ฝรั่งยังงงกันนะ
Kick with the foot
Kick with foot กูผิดหวังมากเลยเนี่ย นึกว่าจะมีศัพท์อะไรเด็ดๆ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มี
วายมาตัวนี้เลยตัว original เลย
ใครครับ
แฮร์รี่ มักไกวร์
ส่งให้ใครต่อนะ มาร์ติเนส
ลิซานโดมาร์ติเนส เหนื่อยว่ะเบิร์ดเพื่อน ข้างในไป
บรูโน่
ไป
เฮ้ย
โอ้ โอ้แล้วเป็นบรูโน่กับอามัดอีกแล้วแต่แอนเดอร์สันเซฟได้
ผมว่าไม่ตรงกรอบ
นั่นน่ะดิ
แฮร์รี่แม็กควาย
โอเค
แฮร์รี่แม็กควาย
ท้อๆนะเสียงท้อๆ โอ้สวยดีไปบางมัดไป
โอ้ยโอ้ย เล่นเล่นเร็วเล่นเร็ว
ผมว่าลูกนี้ล้ำหน้าด้วยมีโอกาส
โอ้โหทำสวยเดี๋ยวดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่า
ต้อง
ชมมัสโรวีนะเป็นตัดมาจากโดกู แล้วฮอยลุนให้ลูกนี้ไม่ล้
ำเลย
ไม่ล้ำอ่ะ
ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
แต่สวยนะจังหวะนี้
ถือว่ามีโอกาสใกล้เคียง
จังหวะนี้สวย
นะฮะนี่ใกล้เคียงที่สุดของแมนยูเลยนะฮะในเกมนี้
เยี่ยม
ไปทำให้มีความหวัง
สู้หน่อยแมนยู
อ้าวหลับหรือยังแฟนยูไนเต็ดขอเสียงแฟนยูไนเต็ดหน่อย
ยังไม่รับยังไม่รับ
เสียงอ่อนแรงเหลือเกิน
ขอเสียงทีมที่นำอยู่นะครับแมนซิตี้
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแมนยูโดนนำเดี๋ยวปิดประตูนะ ตีฝรั่งหน่อย
อ๋อมีฝรั่งด้วยไหนอ่ะ
มึงเลย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ย
เอาแบบนี้
บรูโน่ แฟร์นันด์ ดวลกับแอนเดอร์สัน แล้วช็อตนี้บรูโน่
มีเหมือนกันมีเหมือนกันขอเสียงเด็กผีเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอเล่นกันนะฮะคุย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฝรั่งให้ของชำร่วยไอ้สัตว์ ฝรั่งให้ของชำร่วยไอ้เหี้ย กูไม่เคยเห็น
ฝรั่งแจกกล้วยอะพี่
อูกาเต้เอาลงได้เยี่ยมต่อส้นมาสวย
ไปมาซ้าย
ไป
ไปดาโลดาโลดาโล
มึงรออะไรเนี่ย
ใจเย็นฮะใจเย็นจะไม่อะไร
พิซาโด โอเคช่องนี้สวย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยสูงด้วยสูงด้วยโอ้สองเด้งเลย
เอาเว้ย ขอเสียงเด็กผีดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ อามัดเดียโล ทดเจ็บ5 ทีทดเจ็บ5 ที
ยูไนเต็ดนำ2-1แล้ว
เฮ้ยหมดเวลา
เดี๋ยว ทดหน่อยนึง
อ่ะเอางี้แล้วกัน
เอา
ไม่ใช่เบอร์นะ
หลังลงเลย
ขอเสียงหน่อยตอนแมนยูโดนนำ 2-1ครับขอนิดนึง
คาเซมิโร่ลง
เยี่ยมมาก
ไปมุมธง
ไปอีก
มุมธงไอ้สัตว์
เข้าไปทำไม
ไปมุมธงไอ้เหี้ย ไม่ไปมุมธงไอ้ควาย
นิดเดียว
พี่แต่ว่าถ้าแมนซิตี้แพ้ไม่มีใครไปไล่ลิเวอร์พูลนะ
ไม่ชักแม่งไอ้เหี้ย
เอาตรงนี้ก่อนนะ
กูไม่สน
เอาเฉพาะหน้าไว้ก่อนตอนนี้
เอาตอนนี้ไปก่อนนะ
จานดูดิเอ้ยมึงอย่าไปโวยอย่าไปโวย
เอาตอนนี้ก่อน อ่ะนาทีสุดท้ายจ้ะ โบโบโอเคเก็บ ไปหมุนลูกรักไอ้หมุนลูกรัก ไปหมุน
ตัวนี้ลูกรัก
ไอ้หมุนลูกรักสู้เขา
อย่าเซ็ตนี่ที่เปิดข้างบน
โอเค ไปหมุนไป
ไล่ตาหนูฮีโร่
ยูไนเต็ดชนะแมนซิตี้2-1
ขอเสียงเด็กผีหน่อยครับ นี่จะเอาผ้าพันคอนี้จาก Official สโมสรขอแจกให้คนอื่นไปเลยดีกว่า
เอาไปเที่ยวเหี้ยกูเห็นมึงซื้อหน้าสนาม มึงซื้อให้กูดูจอหนีเหี้ยแปดปอน
Official กานาโช หันหลังแจกไปเลยไม่ใช้แม่งแล้ว
โอ้โห
เอาใจเย็นใจเย็นนะก่อนนะก่อนนะก่อนมึงอย่าหันหลังดิมึงเขวี้ยงเลย
โอ้โห
2 3ไป
โอ้โห
โอ้โห นี่
ไอ้ดำร้องเลย
Glory glory Man Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. And the rest go marching on, on, on.